เชิญท่านจุติ ไกรฤกษ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกระผมจุติ ไกรฤกษ์พรรคประชาธิปัตย์จากจังหวัดพิษณุโลก กระผมนั้นได้แปรยติ กระทรวงกลาโหม เพราะว่า ผมคิดว่าการจัดสรรงบประมาณของกระทรวงกลาโหมนั้นไม่เหมาะกับยุทธศาสตร์ของประเทศ ประการแรกครับท่านประธานครับ ประเทศไทยนั้น มีผลประโยชน์เศรษฐกิจทางทะเลมากมายมหาศาล การเจรจาอำนาจต่อรอง บนโต๊ะ ระหว่างการเมืองนั้นถ้ากองทัพที่เข้มแข็งโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลประโยชน์ทางทะเลคือกองทัพเรือ เข้มแข็งก็จะเพิ่มอำนาจต่อรองให้กับประเทศไทยมากขึ้น แต่วันนี้ท่านประธานครับแปลกใจไหมครับว่าประเทศเพื่อนบ้านเช่นสิงคโปร์มีกองทัพเรือที่เล็กกว่าเราแต่มีเรือดำน้ำ ผมไม่ได้ว่า ช้างขี้ขี้ตามช้าง แต่ว่าเมื่อผลประโยชน์ทางทะเลโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานนั้นเป็นปัจจัยความเป็นความตายของประเทศในอนาคต ผมคิดว่าในการจัดสรรงบประมาณนั้นเรา เน้น จุดตรงนี้ ผิดพลาดไป ผมยังอยากจะติงเอาไว้ว่าในการจัดสรรงบประมาณปีต่อๆไปนั้นควรจะเล็งเห็นความเข้มแข็งของกองทัพและผลประโยชน์ของประเทศเชิงเศรษฐกิจ มากกว่ามิติทางการเมือง นั่นเป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองครับท่านประธานครับ ในพันธกิจของกระทรวงกลาโหม บอกว่าจะพัฒนาบทบาทนำในการดำเนินงานร่วมกันระหว่างส่วนราชการเพื่อพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ท่านประธานครับผมเชื่อว่าไม่มีสถาบันไหนในประเทศไทยที่จะดำรงไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพของพระมหากษัตริย์ได้ดีเท่ากับกองทัพไทย แต่วันนี้ ผมเห็นบทบาทนี้ น้อยลงและไม่เข้มแข็งเท่าที่ควร ผมอยากจะให้มีการสนับสนุนกองทัพนั้นให้พัฒนาบทบาทนำในพันธกิจ ของกระทรวงกลาโหมอีกเช่นเดียวกัน ประการต่อมาครับท่านประธานครับ สิ่งที่เป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก <coughs> คือพันธกิจที่สามของกระทรวงกลาโหมครับท่านประธาน กระทรวงกลาโหมนั้นได้รับงบประมาณถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน ล้าน แล้วในพันธกิจหนึ่งนั้นก็คือจะพัฒนาบทบาทนำ ในการดำเนินการร่วมกันระหว่างส่วนราชการเพื่อรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ตรงนี้ครับท่านประธานครับผมคิดว่าเป็นจุดอ่อนของกระทรวงกลาโหมอีกเช่นกัน เพราะกระทรวงกลาโหมนั้นควรจะเป็นบทบาทนำ <coughs> แต่วันนี้ไม่ใช่แล้วครับ กระทรวงกลาโหมนั้นกลายเป็นบทบาทรอง ซึ่งผมคิดว่าการดำเนินการเจรจายุติความรุนแรงนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่ ผมอยากจะถามว่า เราจะปล่อยให้ทหารตายกี่ร้อยศพ ตำรวจเจ้าหน้าที่ตายอีกกี่ร้อยศพครูตายอีกกี่ร้อยคนอยากเห็นแม่ไม้กี่พันครัวเรือนกว่าเราจะรู้ว่า องค์การก่อการร้ายนั้นมันหลอกเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันนี้ไม่มีใครพูดถึงเลย ว่า มีการเจรจากันจริง แล้วก็บอกว่าในช่วงเดือนถือศีลอด จะไม่มีการดำเนินการโจมตีหรือมีความรุนแรงเกิดขึ้น วันนี้ทุกคนลืมคำพูดคำมั่นสัญญานั้นไปแล้วครับ นี่คือบทเรียนครับว่าถ้าริคบกับโจร ก็ต้องถูกโจรหลอกเรื่อยไป ผมอยากให้อันนี้เป็นบทเรียนกับกระทรวงกลาโหมครับว่าเมื่อก่อนนี้ที่เคยถือบทบาทนำ ท่านต้องกลับมาถือบทบาทนำ ท่านไปเดินตามก้นโจรอีกไม่ได้แล้ว เป็นไปได้อย่างไรว่ากองทัพ ของประเทศไทยที่มีแสนยานุภาพมาก กลับต้องมากินน้ำใต้ศอกองค์การก่อการร้ายแบ่งแยกดินแดน เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นวันนี้แหละครับ เราจะเชื่อโจรได้อย่างไร ว่าความสงบนั้นมันไม่มีเกิดขึ้น แล้ววันนี้ครับท่านประธานครับ เก้าปี เราใช้เงินงบประมาณไปแสนแปดหมื่นสองพันล้าน เท่ากับงบประมาณหนึ่งปีของกระทรวงกลาโหมนะครับ แต่ปัญหาทางภาคใต้นั้นไฟไม่ดับครับ พอไฟไม่ดับก็มีคนคิด คิดใหม่ทำใหม่ ให้ไปเจรจากับโจรคิดว่าจะเอาเงินซื้อโจรได้ วัตถุประสงค์ของโจรไม่ได้ต้องการเงินครับต้องการแบ่งแยกดินแดน ต้องแต่งต้องการความเป็นเอกราชของพวกตัวเองจึงทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้น ผมจึงบอกว่าวันนี้การปรับลดงบประมาณของผมนั้นเป็นเครื่องเตือนสติกระทรวงกลาโหมครับว่า ท่านมีบทบาทมีพันธกิจของท่านรักษาไว้ให้ได้ วันนี้ท่านเป็นด่านสุดท้ายแล้วก็เป็นด่านแรกของประเทศไทยในการที่รักษาไว้ซึ่งเอกราชและอธิปไตยของประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ฉะนั้นผมขอให้ บทบาท นำในการดำเนินงานร่วมกันระหว่างส่วนราชการ เพื่อรักษาความมั่นคงภายในอาณาจักรนั้นกองทัพต้องทำให้เต็มที่กระทรวงกลาโหมต้องทำให้เต็มที่แล้วก็ต้องทำในเชิงรุกเพราะที่ผ่านมานั้นทำน้อยไป หกสิบเก้า ครั้งที่เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นทหารตายไปอีกไม่รู้เท่าไหร่ ผมอยากจะถามว่าเมื่อไหร่จะบอกว่าพอสักที เมื่อไหร่จะเอาจริงเอาจังกับโจร แบ่งแยกดินแดนองค์การก่อการร้ายสักทีจึงขอกราบเรียนท่านประธานมาด้วยความเคารพว่ากระทรวงกลาโหมนั้นต้องทำตามภารกิจที่ได้แถลงไว้ต่อสภาครับขอบคุณครับ